สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน OFFlCAL นะครับ พอดีเมื่อวานนะครับ เป็นวันเกิดของนางแหล่นะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี่บ่ได้อยู่นำกัน ต่างคนต่างอยู่นะครับ บัดทีนี้มื้อนี้มางาน ก็เดี๋ยวสิเอาไปเซอร์ไพรส์นางนะครับ โอ๊ย ตายละ อ้า my god เดี๋ยวขอวางโทรศัพท์ครู่หนึ่งเด้อพี่น้อง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ย นี่หยัง ก็ซ่างมันเถาะ ให้มันหล่นไปนะ เทียนนี่คือบ่ได้ตั้งอันนี้เด้อพี่น้อง ตั้งเพราะเป็นพิธีซื่อๆ เด้ จงใจให้เค้กเด้ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ ว่าสิถูกหว่างนางขึ้นฉากบ่ ถ้าเกิดขึ้นฉากก็รอลงฉากนะครับพี่น้อง ต้องถืออย่างระวังหน่อย ต้องเตรียมการไว้นะครับ ต้องไปแอบส่องๆ ว่านางขึ้นฉากบ่ ไปไม่ได้ตัน นางกำลังขึ้นฉากนะครับพี่น้อง โอ๊ย ซ่างมันเถาะ หล่นไปบ้าง ซ่างมัน ไป เอาแบบฟ้าวๆ นะครับพี่น้อง โละถิ่ม เหลือสามอันก็พอ สองอันก็พอ เหลือสองอันก็พอ Happy birthday to you. เมื่อวานไม่ได้อยู อยู่ด้วย วันนี้ก็เลยมาเซอร์ไพรส์ย้อนหลัง ว้าว กำลังขึ้นฉากพอดีดิ
อ้าวเมื่อกี้ไม่
เออ <laughs> เฒ่าเฒ่าแก่ขึ้นอีก1 ปี
เอ๊ะมันก็ยังเด็กน้อย
เออ นี่ มาเซอร์ไพรส์วันเกิดตอนสวยโอเคอยู่ ใครเนี่ยก็อื่นลืดอันลาดเนาะ
โอ้ย
<laughs>
นึกว่าลืมซะแหละ
ไม่ลืม เมื่อวานไม่ได้อยู่ด้วย
เมื่อวานไปไหน
ก็เมื่อวาน
อ๋อ
ฉันอยู่สนามกีฬากลาง
อ๋อเออใช่
แมน
เพราะว่า
เอาไว้พอ เอ้ย ขอพร <laughs> เป่าดับบ่ <laughs> เทียนอันนี้เป่าดับยาก
โอ๊ย
<laughs>
จะกิน
เอาเป่าอีก เออ
เป่าเหอะจะกินอยากกินเค้กแล้ว
ที่นี่ก็ให้เว้า
เดี๋ยว ประเด็นเอาไปแช่ไว้ไหน
ง่ายออกง่ายตีดอีกแล้วนั่นนะ
ประเด็นเอาไปแช่ไว้ไหน
ก็ไม่ได้แช่ไปซื้อมาเมื่อกี้เลย
เหรอ
ไปอาบน้ำแล้วก็ไปซื้อมาเลย
เซเว่นอยู่ไหนวะ
นี่ไงห่างไปนี่500 เมตร ที่นี่ก็แกะกิน
ลงทุนจัง อย่าเพิ่งกินจะกินด้วยอยากกินเชอรี่เดี๋ยวฟันดำจะกินแล้วกินเชอรี่มันจะติดฟันเชอรี่ไม่ดำกินแล้วก็ส่องกระจกด้วย
ตอนแรกก็กังวลอยู่เอ๊ะมันขึ้นฉากหรือเปล่าวะ
เป่าให้ดับ
ไปที่นี่มาเจอมันยังบ่ทันได้ขึ้นโชคดีไป ดีที่เจอตอนนี้แบบสภาพดีแล้ว <laughs> เออ
อร่อย
กินหลายๆชุดสิได้ใส่บ่ได้
ทำไมพี่มายังไงของพี่ก็รูดไม่ขึ้นแล้ว เอาวางไว้กับหนูเลย
ที่จริงเทียนเยอะกว่านี้นะแต่ไปดูหลักฐานนุ่น <laughs> เลาะทิมเบิร์ด
อะไร
เพราะว่ากลัวไม่ทันจุดเยอะ ตอนแรกน่ะเต็มฝากล่องเลยเทียนน่ะ ก็เลยโลออกย่านบ่ทันเหลือ2 ดวง
ขอบคุณค่ะไปส่งขึ้นฉากเลยไป
ไปไปไป
เอ็นดูบอลจะไปนอน
รองเท้าก็จังเป็นสูง ไป พื้นที่มื้อนี้แคบนะ โอ้ย <laughs> พื้นที่มื้อนี้แคบนะครับ ขึ้นไปบ่ได้ มันสิอั่งกัน แล้ว ขึ้นฉากแล้ว ก้มแล้วเสียพี่น้อง เพราะว่าเขาตัดโซนข้างนอกออก เหลือแต่โซนข้างใน ไปเก็บร่องรอยอารยธรรมดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเขาสิว่าเฮา <laughs> นะครับ โอ้ย มาเฮ็ดใส่ลังเขา ไป โอ้ย เก็บเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมากองไว้นี่ อันนี้ของผมก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ไปนอน ก็เดี๋ยวเบิ่งว่าสิไปนอนไสนะครับ เพราะว่าบางอันฝนรินมานะครับ ก็เลยว่าสิไปหาบ่อนฮ่มๆ ตรงนี้มันนอนบ่ได้นะ เพราะว่าเต็นท์มันรั่ว ก็สำหรับมื้อนี้นะครับ เซอร์ไพรส์วันเกิด ก็เดี๋ยวอวยพรตอนนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าบางหันก็ทั้งฟ้าวทั้งฟั่ง เพราะว่านางก็กำลังสิไปขึ้นฉาก ก็ให้อีแหล่นะครับ ว่านอนสอนง่าย อย่าดื้ออย่ามึนหลายนะครับ เรียบร้อย เป็นที่รักของทุกคน เป็นที่รักของ FC สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง เซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลัง วันนี้วันที่ 17 วันเกิดนางเมื่อวานนะครับ 16 ก็เดี๋ยวลงไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายพี่น้อง